เมนูที่เผ็ดร้อนถึงใจเลยครับคั่วเนื้อหน่อไม้ดองนะครับเป็นเมนูที่สายเนื้อห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนี่นะครับเมนูนี้ข้าวหมดหม้ออีกหนึ่งเมนูเลยครับมาเริ่มต้มหน่อไม้ดองกันก่อนเลยนะครับ ต้มน้ำทิ้งไปก่อนเลย แล้วก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับตามด้วย พริกจินดาตำนะครับ ลงไปผัด เราจะผัดให้ หอมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ อีกเล็กน้อยนี่ก็จะทำให้ คั่วเนื้อหน่อไม้ดองของเราในวันนี้มีความเผ็ด จัดจ้านขึ้นมาอีกนะครับ ผัดให้พริกแกงของเราเนี่ยแตกตัวออกมาให้หมดเลยนะครับ เมื่อได้ที่ปุ๊บเชฟก็จะใส่เนื้อสับลงไปเลยครับ ถ้าเกิดใครไม่ทานเนื้อเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น เนื้อสัตว์ตัวอื่นนะครับ ผัดเนื้อให้สุกให้ได้ตามที่ต้องการเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดองที่เราต้มทิ้งเมื่อกี้นี้นะครับเชฟจะนำมาหั่นให้เล็กๆหน่อยนะครับเวลาทานก็จะง่ายขึ้นนะครับ ผัดให้เข้ากันอีกสักทีนะครับตอนนี้กลิ่นฟุ้งไปหมดแล้วครับเราจะผัดให้ความเปรี้ยวของหน่อไม้เนี่ยออกมาผสมกับเนื้อที่เราคั่วแห้งๆไว้นะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติโดยผงปรุงรสครับน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ น้ำปลาครับ เท่านี้ครับแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนะครับ หน่อไม้เขามีความเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับมาเจอกับ พริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกที่เราตำลงไปด้วย ลงตัวกันสุดๆไปเลยครับ เผ็ดร้อนคูณ2กันไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มกลิ่นหอมครับณตอนนี้ก็เร่งไฟให้ร้อนได้เลยนะครับแล้วก็ผัดให้เขาแห้งๆนะครับ ตบท้ายด้วยใบกะเพราเลยครับแล้วก็ผัดให้ใบกะเพราเนี่ยโดนความร้อนให้หมดนะครับ ถึงเวลาพอเอาลงใส่จานแล้วเนี่ยใบกะเพราของเราก็จะได้ไม่ดำนะครับแล้วก็จะเขียวสดอยู่อย่างนี้น่าทานขึ้นมากครับ รสชาติจะเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หยอกน้ำปลาหอมๆลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ เมนูนี้ ข้าวจะไม่หมดหม้อได้ยังไงล่ะครับลองทำตามกันดูครับอีกหนึ่งเมนูอร่อยๆ